ครับที่ใส่ตู้เปิดให้ดูเมื่อกี้นะครับแม่เหล็กจะอยู่ประมาณนี้
อ๋อตัวนี้นะครับ
นี่นะครับที่ใส่ตู้จัดโปรโมชั่นนะครับนี่ฮะ
ครับผม
แม่เหล็ก500 วัตต์นะครับผมตัวนี้
ขอ
บอยใหญ่นะ
DSI นะครับ
ครับดีไดครับผมตัวนี้แม่เหล็กใหญ่ใช่ใช่
ครับผมก็เป็นแม่เหล็ก ใหญ่ตัวนี้เลยนะครับที่
ครับผม
ใส่ตู้จัดโปรเมื่อกี้นะครับผม
ใส่ตู้ลำโพงที่ผมจัดโปรโมชั่นอยู่ครับผม
ครับผมก็เรียกว่า
เนี่ยรุ่นเดียวกันครับนี่2,900นะครับ2,900นี่ก็เนี่ยแม่เหล็ก500 วัตต์เหมือนกัน
ครับผมเป็น
ถ้าซื้อไปทำเองตัวนี้ตกไม่ต่ำกว่า3,800 3,900นะอันนี้เนี่ย2,900นี่เท่ากับซื้อตู้ก็คู่ 1,500แล้วอ่ะ ดอกก็อีก 1,500 3,000 แล้วครับยังไม่รวมมันยังไง
เรียกว่าคุ้มดีกว่านะ ฝั่งนี้ก็จะเป็น
ลำโพงบลูทูธ
ลำโพงเชื่อมต่อบลูทูธดีกว่านะ
บลูทูธครับผมตัวนี้
คือ ยุคสมัยนี้มันต้องอย่างนี้นะครับก็คือ
เนี่ยพกพาไหนไปไหนได้
หมายถึงว่าเราเคลื่อนที่แล้วก็ไป
นี่ครับ
จัด
สวยๆครับผมเดี๋ยว
ความสนุกใน นอกสถานที่ได้นะ
ลองให้ฟัง
ประมาณนี้นะครับ อ๋อ
รุ่นนี้ครับสองลำโพงตัวนี้เสียงดีครับผม มีไมค์ด้วย เสียง
ตัวนี้ก็เรียกว่าเสียงดีนะครับเป็น ลำโพงบลูทูธนะครับ ตัวนี้เท่าไหร่ประมาณ
1,900ครับตัวนี้
1,900นะครับตัวนี้
ใช่ครับ1,900
1,900นะครับตัวนี้
อันนี้จะมีสายสะพายด้วย
มีสายสะพาย
อันนี้จะมีสายสะพายให้นะครับเวลาไปไหนไปเที่ยวน้ำตกไปเที่ยวอะไรนี้ครับผมมีสายมีอะไรให้ครับผมแบตเตอรี่ในตัว
ตัวนี้ก็มีแบตเตอรี่ในตัวนะครับก็คือชาร์จบ้านไฟบ้านแล้วก็
ใช่
สามารถเอาไปเปิดในสถานที่ต่างๆได้นะครับอันนี้ก็จะเป็นรุ่นเล็กนะครับ
เล็กลงมา690อันนี้ฟังในห้องได้ครับผม ฟังในห้องได้นะครับ
ตัวเล็กนะครับตัว
ตัวเล็ก
รูป
ตัวนี้มาใหม่ครับผมทรงกระบอก
โอ้รูปกระบอกสวยมีไฟด้วยนะ
ใช่ตัวนี้เป็นทรงกระบอกไปสวยตัวนี้เสียงดี นะครับผมตัวนี้
This is the original DJ John.
อ๋ออันนี้ อันนี้ก็เป็นส่วนของ ลำโพงบลูทูธนะครับ
อันนี้คือลำโพงบลูทูธ ลำโพงบลูทูธมีหลายรุ่นครับหลายขนาดหลายแบบ
ตัวเล็กตัวขนาดเล็กๆก็มีนะครับฝั่งนี้ก็มีนะครับ
เล็กๆก็มีนะ นี่ครับใส่กระเป๋าไปไหนมาไหนได้
อ๋อ
250 290
ราคาถูกก็มีนะครับราคาแพงก็มีนะครับก็คือฝั่งนี้เป็นส่วนของลำโพงบลูทูธนะครับ
ใช่ครับพกพาไปได้
คือ พูดง่ายๆถ้ามาที่นี่นะครับครบด้วยกันนะครับมีทั้งบลูทูธมีทั้งเครื่องเสียงรถยนต์นะครับ ดอกลำโพงแล้วก็ตู้ลำโพงนะครับ ครบ เนี่ยครับ
ตู้ดอก เครื่องเสียงด้านรถ ติดตั้ง
มีหลากหลายยี่ห้อมากนะครับ ก็คือสนใจนะครับ เดี๋ยวผมดูราคานิดนึง อันนี้ราคาเลยใช่ไหมเจ๊
ราคานั่น
อ๋อ2,000กว่านะ2,000กว่าบาทนะครับ
12 นิ้ว
12 นิ้วนะครับ อันนี้ก็2,000
2,000 กว่า อันนี้
2,900นะครับ2,900อาจจะไม่เห็นราคานิดนึงนะครับ เพราะว่ากล้องผมไม่ค่อยชัดเท่าไหร่นะ
รุ่นนี้จะมีไม้ให้ทุกตัว มีไม้ให้ร้องคาราโอเกะได้
อันนี้มีไมค์แถม อ๋อมีไมค์แถมทุกตัวนะ
ใช่มีไม้ร้องคาราโอเกะได้พวกนี้ได้นะครับ เป็นแบตเตอรี่ในตัวนะครับ
ครับผม
ก็คือมันคล้ายๆกระเป๋าล้อลากนะครับ สามารถไปไหนได้ครับผมนี่
อ๋อ
นี่ครับลากไปได้เวลาไปไหนครับผมเอาไปเล่นดนตรีเล่นอะไรได้ครับเล่นกีตาร์ได้ครับผมตัวนี้
เป็นลำโพงเคลื่อนที่นะครับตัวนี้ ครับผม ก็คือเสียบกีตาร์ได้ด้วยนะ
ใช่ครับเจ็บกีตาร์สามารถเล่นผมเล่นพิณได้
ส่วนมากเดี๋ยวนี้คุณสมบัติก็จะคล้ายๆกันนะครับ ก็คือ
ก็จะแตกต่างกันไปตามที่วัตต์
ครับผม
ตัวใหญ่ก็จะเสียงอีกแบบหนึ่งตัวเล็กก็
ครับผม
ก็อยู่ที่วัตต์ถ้าเป็นตัวนี้ก็ดังดีสาวมิลาน
อันนั้นกี่นิ้วไม่รู้
ตัวนี้น่า15
15 นิ้วนะครับ
ใช่ครับตัวนี้15 นิ้ว อันนี้15 นิ้วครับผมตัวนี้
อันนี้ก็ 4,500นะครับตัวนี้ 4,500
ใช่ครับตัวนี้ 15โอ้ตัวนี้หนักมากไม่เหล็กใหญ่วัดเนื้อครับผมตัวนี้
อ๋อ ตัวนี้ 4,500 นะครับ
ตัวใหญ่มาก หนักเสียงออกดีตัวนี้ ครับผม หนักมากดูยกแล้วกัน หนักจริงๆตัวนี้
เก่งแก แม่เหล็กใหญ่หนักมากนะครับ
แม่เหล็กใหญ่ครับผมเนี่ยดูจ้างยกแล้วกันดูเดี๋ยวนี้มือเก่ง ยกเข้ายกออกทุกวันหนักจริงๆเสียงดี
ครับผมอันนี้ก็ คือลำโพงบลูทูธนะครับผม
บลูทูธ
ก็มีตั้งแต่รุ่นใหญ่เป็นจนรุ่นเล็กนะครับ รุ่นเล็กฝั่งนี้นะครับ
รุ่นแต่กระเป๋ายันรุ่นครับผมลากล้อเลยล้อลากเลย
<laughs> โอเคนะครับ ถ้าสนใจก็ตามเบอร์โทรที่ผมขึ้นไว้นะครับ หลากหลายราคานะครับผม ก็เป็นราคาสบายๆกระเป๋านะครับ ไม่แพงมากนะครับ อย่างตัวนี้ก็1,000 กว่าบาทเองนะครับผม 2,000ก็มีนะครับ แล้วแต่ขนาดของ ดอกลำโพงนะครับผม เรียกว่ายังมีนะครับ
โอเคครับยังมีครับ
ร้าน
นอกจากชุดนี้หรือจะจัดเป็นชุดไหนหรือว่าอยากได้ดูเป็นพวก power ก็มีนะครับของเล่นกลางแจ้ง PA
ชุด อ๋อ ของชุดใหญ่เลยก็มีนะครับถ้าสนใจนะครับ
ได้ครับเป็นตู้ นี่ครับ เป็นดอกเป็น power นะครับ หรือจะแบบว่าจากนอกจากตัวนี้หรืออยากได้ขยับขึ้นมาเป็นเซตใหญ่ก็นี่มีครับมีหลายอย่าง
อันนี้ก็คือถ้าเราต้องการแบบเป็นเครื่องเสียงกลางแจ้งก็จัดได้นะครับ
ใช่กลางแจ้งได้ครับ ออกงานได้อย่างเงี้ยครับผม
อืม
งานบวชงานแต่งครับนะฮะเปิดเครื่องเสียงเป็นเครื่องเสียงรับจ้างทั่วไปนี่ครับ
ครับผมก็เรียกว่าเครื่องปรุงนี้เราพร้อมเลยนะ
เครื่องไฟครับครบชุดทุกอย่างทั้งตู้ดอกทั้งดอก
โอ้โห
มีบริการครบ
หลากหลายแบรนด์มากเลยนะครับ
ใช่ ครับตู้เป็นตู้กลางแจ้งตู้ PA หรือต้องการเป็นแบบตู้ไม้อัดก็มีนะครับ
อืม
เป็นไม้อัด
คือพูดง่ายๆเราต้องการแบบไหนบอกได้นะครับ
ได้ครับก็คือ
บอกได้นะครับเราก็จะจัดให้นะครับ
แนะนำให้บอกได้ก็คืออยากได้แบบไหนตรงอะไรแบบนี้ครับอยู่ร้านก็ถ้าไม่มีก็สั่งให้ได้นะครับสั่งของให้ได้เลยนะครับ
เออ ครับผม อืมครับผม แล้วการจัดส่งนี่คือยังไงครับตัวนี้
ก็ถ้าส่งถ้าต่างจังหวัดนะครับ ต่างจังหวัดถ้าท่านสนใจท่านก็โอนตังมานะครับพร้อมที่อยู่เราส่งเคอรี่ให้นะครับ
อืม อ๋อ
ครับผมไม่ต้องห่วงครับ
ก็คือ ไม่ต้องห่วงว่าเราจะ
ได้ รับของตรงตามที่ต้องการแน่นอนใช่ครับ
อ๋อครับผมก็คือเป็นอย่างนั้นดีกว่านะครับก็คือ
ใช่ครับก็คือถ้าสนใจครับมาโทรมาปรึกษานะครับถ้าตกลงก็
อืม
พี่โอนตังมาเลยนะครับโอนตังมาปุ๊บผมจัดแพ็คของให้ก่อนส่งผมก็จะ test ให้นะครับแล้วก็ถ่ายไปทาง
test เสียงก่อน ครับผม
ไลน์ทางอะไรเงี้ยให้ครับ
อันนี้เราก็เป็นการ
ของที่ ส่งนี่ก็คือสินค้าตัวเดียวกันที่สั่ง
อันนี้ก็เป็นการจัดชุดราคาเบาๆนะครับ
ใช่ครับผมแต่ถ้าพูดถึงก็นอกจากบ้านก็มีติดตั้งรถยนต์ด้วยนะครับ
ครับผมอันนี้ก็ ของรถยนต์นะครับก็
ครับรถยนต์ก็มี
ผมมานำเสนอบ่อยมากนะครับตัวนี้ก็จะเป็นดอกของลำโพงนะครับ
ลำโพงรถยนต์ตู้รถยนต์มีครับเป็นตู้ D-Max ตู้วีโก้พร้อมติดตั้งนะครับชุดหนึ่งก็ประมาณไม่ถึงหมื่นก็มีนะครับ
ฝั่งโน้นนะครับเดี๋ ยวไปดูนิดนึงครับ
แล้วติดตั้งให้เลย
ก็เรียกได้ว่าร้านสมพงษ์อิเล็กทรอนิกส์ก็มีครบนะครับ ขออภัยนะครับถ้ากล้องสั่นนิดนึง อันนี้ก็จะเป็นด้านของลำโพงรถยนต์นะครับ
อันนี้ ตู้รถยนต์นะครับจะเป็นตู้อะคริลิกหรือว่าแบนพาร์ทอะไรพวกนี้มีนะครับผมคือเราสามารถจัดชุดและติดตั้งให้โดยไม่ต้อง มาจบทีเดียว
มาคือมาที่นี่แล้วก็มาด้านหลังนะครับฝั่งโน้นนะครับ
เอารถมาจบที่นี่ทีเดียว ใช่ครับ
มันจะมี
ก็คืองบ
ตรงที่จัด
ลานจอดรถได้เดินตรงเข้ามาเลยนะครับ
อ๋อก็คือเรา
งบนี่ก็ตามงบเราครับ คือมันจะไม่ตายตัวแล้วแต่เราจะจัด 5,000 7,000 8,000 10,000ก็ได้ครับผม
อ๋อก็คือตามงบประมาณของลูกค้าเนาะ
ใช่ก็ติดตั้งให้ครับผม
คือเรามาคุยกันก่อนว่าเรามีงบเท่าไหร่นะ
อยากได้แบบไหนอยากได้ชุดยังไงหรือเอาไม่แพงมากนี่ก็
ครับ
ปรึกษาได้ครับปรึกษาหรือโทรมาก็ได้ครับนั่นมีเบอร์โทรอยู่เดี๋ยวลงเบอร์โทรไปให้นะครับ
ครับผมเราก็ปรั บแต่งได้ตามอ๋อ
โทรมาติดต่อสอบถามได้
ครับผม
สินค้ามีหลายแบบจอก็มีจอรถยนต์จออะไรพวกนี้ครับก็มี
จอ Android ก็มีนะครับ
Android ตัวนี้ Android มีนะครับ Android Power ครบนะครับ
ร้านนี้เรียกว่าครบดีกว่านี่
มาจุดเดียวได้หมดครับ
มาที่เดียวครบเลยนะ
จะราคากันเองราคากันเอง
<laughs> ร้าน
ราคาคุยกันได้ต่อรองราคากันได้ไม่แพงครับไม่แพงอยู่ร้านไม่แพงขายได้ครับอยู่ร้านก็ตรง
รวมทั้ง อั
ลดให้เต็มที่เลย
นนี้คือ
คือพวก power amp นะครับที่ขับในรถครับเป็น
power amp ของรถนะครับ
power amp
ครับผมก็เรียกว่าเยอะนะครับเยอะมากนะครับ
ครับผม ดอกก็มีครับเป็นดอกมุมดอกโมไทยโมจีนก็มีเป็นเกรดยี่ห้อก็มี
ฝั่งโน้นนะครับเดี๋ยวไปดูนิดนึงนะครับไปดูนิดนึง
ครับผมเป็นดอก
เป็นของรถยนต์นะครับ
ใช่ครับตัวนี้เป็นดอก sub รถยนต์มีเนี่ยใส่รถเก๋ง sub box นะครับ sub box หรือบาซูก้านะครับอันนี้คือสำเร็จเลยมี
อ๋อ
amp ในตัวเปิดได้เลย
ก็คือตัวนี้มันเป็นแบบเขาทำมาสำเร็จแล้วว่าไง
ใช่ครับสำหรับรถเก๋งนะครับไม่ต้องไปตีตู้มันมีตู้ให้เรียบร้อยนะครับเราต่อสายต่ออะไรเข้าก็ได้
อ๋อ อ๋ออันนี้คือต่อสายก็คือได้เลยนะครับ
ตั้งได้
ก็เรียกว่ามีครบนะครับที่นี่ นะครับสมพงษ์อิเล็กทรอนิกส์นะครับ
อุปกรณ์ครบชุดครับผม ดอกก็มี
<laughs> ไม่ว่าจะเป็นดอกลำโพงนะครับ คือที่นี่เรียกว่าดอกลำโพงมัน หลากหลายดีกว่า
มีทุกรุ่นครับผม
มีทุกรุ่นดีกว่านะ
ครับลูกค้าต้องการรุ่นไหนหรือดูในเว็บหรือว่าดูในเฟซนะครับผมมีทุกรุ่นนะครับตัวนี้
เออ อันนี้ก็อบอ้อมนะครับ
มีทั้งอบอ้อมมีทั้งค้ำมีทั้งกิฟนะครับเหล็กหล่อก็มีกิฟนะครับนี่เหล็กหล่อของกิฟมีคู่หนึ่งก็อยู่ตุ่มประมาณ10,000
โอ้โห
กว่าบาท
ของกิฟนะตัวนี้
เราก็มีรองรับแม่เหล็ก2ก้อน
อันนี้กี่นิ้วไม่รู้
หน้า18 ส่วนมากก็จะหน้า18 นิ้วจุด
18 นิ้วนะครับ ตัวใหญ่มาก 18นิ้วโครง
เราลองมาก็เป็นหน้า15
หล่อนะครับ
นี่ครับที่ใส่ตู้เปิดให้ดูเมื่อกี้นะครับแม่เหล็กจะอยู่ประมาณนี้
อ๋อตัวนี้นะครับ
นี่นะครับที่ใส่ตู้จัดโปรโมชั่นนะครับนี่ฮะ
ครับผม
แม่เหล็ก500 วัตต์นะครับผมตัวนี้
ของ
บอยใหญ่นะ
DSI นะครับ
ครับดีไดครับผมตัวนี้แม่เหล็กใหญ่ใช่ใช่
ครับผมก็เป็นแม่เหล็ก ใหญ่ตัวนี้เลยนะครับที่ใส่ตู้จัดโปรเมื่อกี้นะครับผม
ครับผม ใส่ตู้ลำโพงที่ ผมจัดโปรโมชั่นอยู่ครับผมนะ
ครับผมก็เรียกว่า
เนี่ยรุ่นเดียวกันครับนี่2,900นะครับ2,900นี่ก็เนี่ยแม่เหล็ก500 วัตต์เหมือนกัน
ครับผมเป็น
ถ้าซื้อไปทำเองตัวนี้ตกไม่ต่ำกว่า3,800 3,900นะอันนี้เนี่ย2,900นี่เท่ากับซื้อตู้ก็คู่1,500แล้วอ่ะ
อืม เออ
ดอกก็อีก1,500 3,000 แล้วครับยังไม่รวมมันเนี่ยนี่2,900ทั้งหมดแบบได้ฟรีเลยคุณ
เรียกว่าคุ้มดีกว่านะ ครับผมโอเคครับ
ได้ฟรีๆเลย
วันนี้ก็มาจัดโปรที่ร้าน สมพงษ์อิเล็กทรอนิกส์นะครับตลาดสำโรงนะครับ
ตลาดสำโรงเซ็นเตอร์นะครับข้างอิมพีเรียลเวิลด์สำโรง
ครับผม ครับผมเปิดทุกวันนะครับผม
นะครับจอดรถด้านหลังเปิดทุกวันครับไม่มีวันหยุดนะครับผม
เปิดครับผมโอเคครับ
ครับผมครับสวัสดีครับผม
ขอบคุณนะครับขอบคุณครับขอบคุณครับ